ไดโอด bridge นะครับ ก่อนอื่นจะต้องมาทำความรู้จักขาของมันซะก่อน ตัวไดโอดตรงนี้เป็นไดโอด bridge ของแผงวงจรคอยล์ร้อนอินเวอร์เตอร์นะครับ บางแผงวงจรจะระบุขั้วเอาไว้แล้ว ลบเครื่องหมายไซน์นะครับ เครื่องหมายไซน์แล้วก็บวกนะฝั่งตรงข้ามกันก็คือบวกลบนะครับ ส่วนตรงกลางเป็นไฟสลับซึ่งจะเป็นไลน์หรือ neutral ก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีที่เขาไม่ได้บอกตำแหน่งพิมพ์มาไว้เนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงก็สังเกตจากเครื่องหมาย mark ตรงนี้นะครับเขาจะบากเอาไว้ ฝั่งด้านนั้นก็จะเป็นบวกทันที ตรงข้ามก็เป็นลบทันทีนะครับแต่ถ้าหากว่ายังดูไม่ออกอีกไอ้ดูสังเกตขาก็ได้นะครับ ขาที่อยู่ห่างตรงเนี้ยจะเป็นบวกนะครับ ส่วนนี้ไหมครับ ตรงอื่นจะชิดกันนะครับ ที่แตกต่างออกไปก็คือบวก นี่คือวิธีการสังเกตขาของไดโอดนะครับ หากไดโอดเสียนะครับ ช่างแอร์ทิ้งพิกัดเอาไว้นะครับ อาจจะลองเปลี่ยนอะไหล่ดูได้ อะไหล่ตัวนี้อาจจะไม่ได้เสียบ่อยนัก แต่ว่าถ้าเสียเนี่ยยังพอซ่อมได้นะครับ